สวัสดีครับ นี่คือรายการ อิ่มทิปส์ Podcast เป็น Podcast ที่จะมาบอกทิปส์ดีๆในการทำงาน การใช้เทคโนโลยี อุปกรณ์ ไอ ที หรือ Gadget ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน และจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นครับ วันนี้ผมขอนำเสนอตอน Apple เอ็ม วัน ตอนที่หนึ่งกันนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้ว Apple ได้เปิดตัว MacBook Air MacBook Pro และ Mac mini ใหม่ ที่ใช้ชิปที่เรียกว่า เอ็ม วัน เป็นชิปที่ Apple พัฒนาขึ้นมาเอง เพื่อมาแทนที่ชิปของ Intel ที่ Apple ใช้มากว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะครับ หลังจากเปิดตัว Mac สาม ตัวนี้ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน แล้ว หลายๆท่านต่างมีคำถามมากมายเกี่ยวกับชิปตัวนี้ครับ แม้ว่าเราจะมีข้อมูลบางส่วนที่ได้จากรีวิวเวอร์หลายๆเว็บแล้ว วันนี้ผมจะมาสรุปข้อสงสัยต่างๆเพิ่มเติมกันอีกครั้งครับ คำถามแรก ชิป เอ็ม วัน นี้ดีจริงไหม ผมเชื่อว่าคำถามนี้คงเป็นคำถามแรกที่แทบทุกคนจะต้องถามครับ หลายๆเว็บและยูทูบเบอร์ได้ให้คำตอบไปในแนวทางเดียวกันครับ ว่าชิป เอ็ม วัน นี้แรงจริง ผมเองเป็นหนึ่งในผู้ใช้ครับ ก็ยืนยันอีกเสียงครับว่าแรง แต่ว่าจะแรงแค่ไหน ผมขอนำข้อมูลจากเว็บ Geekbench มาแสดงให้เห็นความเทพของชิป เอ็ม วัน นี้ครับ ก่อนมาดูตัวเลข ผมขออธิบายก่อนครับว่า Geekbench เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้เปรียบเทียบความสามารถในการประมวลผลของ ซี พี ยู ครับ ที่มักได้รับความนิยมในการเปรียบเทียบความแรงของ Mac อยู่เสมอๆ และ Mac ทั้งสามรุ่นก็ถูกทดสอบด้วย Geekbench เรียบร้อยแล้วครับ โดยผลของการทดสอบแบ่งเป็นสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือทดสอบแบบ Single Core หรือว่าใช้ตัวประมวลผลเพียงตัวเดียวจาก แปด ตัวที่อยู่ในชิป เอ็ม วัน และแบบที่สองก็คือ Multi Core ที่ใช้ตัวประมวลผลทั้งหมดในชิปร่วมกันครับ ผลที่ได้คือตัว Single Core คะแนนของ เอ็ม วัน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนน ขณะที่ตัว Intel Based Mac หรือ Mac ที่ใช้ชิปของ Intel ที่มีคะแนน Single Core ที่แรงที่สุดในชาร์ตนะครับ คือ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Core ไอ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนครับ จะเห็นได้ว่า เอ็ม วัน มีคะแนนนำอยู่ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาของ เอ็ม วัน ตัวเริ่มต้นก็คือ Mac mini อยู่ที่ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ ขณะที่ตัว iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ไอ เจ็ด ที่นำมาเปรียบเทียบ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าผมคิดไวๆ Mac Chip เอ็ม วัน มีความสามารถมีความแรงของ Single Core แรงกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ราคาเพียงแค่ หนึ่งในสาม ของ Intel Mac เท่านั้น และถ้าเกิดเรามาลองดูผลของ Multi Core นะครับ คะแนนของ Mac ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ คะแนนครับ ขณะที่ตัวที่มาเปรียบเทียบก็คือ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Core ไอ เจ็ด มีคะแนน Multi Core อยู่ที่ แปดพันแปดสิบเจ็ด คะแนนครับ เมื่อเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ว่า iMac มีความแรงมากกว่า Mac mini เอ็ม วัน อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมนะครับว่าราคาของ iMac นั้นแพงกว่า สาม เท่า เห็นแบบนี้แล้วคงหมดข้อสงสัยและอยากเปลี่ยนคอมใหม่กันแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนคอมใหม่เป็น Mac ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน เราต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ ชิป เอ็ม วัน จะแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อโปรแกรมที่เรารันอยู่นั้นรองรับชิปนี้แบบ Native เรียบร้อยแล้ว ถ้าโปรแกรมยังเป็น Intel Base อยู่ ระบบจะมีการใช้สิ่งที่เรียกว่าล่ามแปลภาษา Rosetta ทู แปลจากภาษาของ Intel ไปเป็นภาษาของชิป เอ็ม วัน ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะมีการตกลงบ้างครับ เช่น อาจจะช้าลงกว่าที่ควรจะเป็น มีหน่วงๆบ้าง หรือค้างบ้างในบางโปรแกรม บางโปรแกรมอาจจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ จึงนำมาซึ่งคำถามถัดไปครับ ว่าเราควรจะเปลี่ยนไปใช้ Mac ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน แล้วหรือยัง โปรแกรมที่เราใช้งานอยู่จะยังใช้งานได้อยู่ไหม วิธีการเช็คแบบแรกง่ายๆเลยก็คือเราเช็คจากเว็บไซต์ของแอปนั้นโดยตรงเลยครับ ว่าทาง Developer มีการแจ้งหน้าเว็บไซต์หรือยังว่ารองรับชิป เอ็ม วัน แล้ว ส่วนวิธีที่สอง ให้ไปที่เว็บไซต์ชื่อ is apple silicon ready dot com ครับ โดยเว็บนี้จะรวบรวมรายชื่อแอปต่างๆ และจะบอกให้เราทราบครับว่าเวอร์ชั่นของแอปล่าสุดนั้นรองรับชิป เอ็ม วัน แบบ Native แล้ว หรือรองรับแบบผ่าน Rosetta ทู หรือว่ายังใช้งานไม่ได้เลยครับ ดังนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็น Mac เอ็ม วัน อย่างน้อยเราต้องเช็คครับว่าแอปที่เราต้องการใช้งานนั้นรองรับแบบผ่าน Rosetta ทู ก็ยังดีครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ซื้อ Mac ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน มาแล้วนะครับ อยากทราบว่าโปรแกรมที่ใช้อยู่ทำงานแบบ Native หรือว่าทำงานแบบผ่านล่ามที่เรียกว่า Rosetta ทู นั้น เราสามารถเช็คได้ครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า Activity Monitor ที่มากับ Mac ทุกเครื่องอยู่แล้วครับ เปิดดูภายใต้คอลัมน์ Architect ถ้าขึ้นว่า Intel แปลว่าแอปที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้ใช้วิ่งผ่านล่าม Rosetta ทู ครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นว่า Apple แปลว่าแอปตัวนี้รองรับชิป เอ็ม วัน แบบ Native เรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเครื่องครับ ฟังถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะหมดข้อกังวลและพร้อมจะไปถอย Mac ตัวใหม่ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอดแคสต์ถัดไปผมจะมาเล่าให้ฟังในสิ่งที่หลายๆท่านอยากทราบครับ ว่า Mac ชิป เอ็ม วัน นี้สามารถใช้งาน Windows ได้ไหม รัน Bootcamp ได้หรือเปล่า และ Mac ตัวนี้มีข้อสังเกตหรือข้อจำกัดอะไรที่ควรรู้อีกบ้างครับ ถ้าคุณผู้ฟังชอบทิปส์ดีๆแบบนี้ อย่าลืม subscribe อิ่ม Tips Podcast นะครับ แล้วเจอกัน episode หน้าครับ ขอบคุณครับ